มาต่อกันที่เรื่องของหนองบัวลำภูบ้างครับเพิ่มมีกระแสข่าวนะครับว่าที่จังหวัดหนองบัวลำภูจะมีการจัดพิธีผูกเสี่ยวเรียกขวัญอะไรประมาณนี้นะครับที่จังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยก็มีการนักข่าวไปถามท่านนายกว่าจะไปร่วมงานไหมอะไรอย่างนี้นะครับท่านโฆษกรัฐบาลก็ออกมาตอบครับว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องกับพิธีผูกเสี่ยวหนองบัวลำภูเลยครับแต่ท่านนายกเองก็ย้ำนะฮะว่ายังเน้นกวาดล้างยาเสพติดอาวุธปืนที่เป็นต้นตอต้องเป็นภารกิจเร่งด่วนก่อนนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องว่ากำหนดต้องมีกี่คดีนะฮะต้องเพียงแต่สั่งให้ทำงานอย่างรอบคอบที่สุดครับโดยในประเด็นนี้นะครับนายอนุชาบุรพชัยศรีครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงการจัดพิธีผูกเสี่ยวที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับในช่วงที่สิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเดินทางไปร่วมหรือไม่นั้นนะครับคุณอนุชากล่าวว่านะฮะว่าท่านนายกเนี่ยยังไม่ทราบรายละเอียดครับแต่ท่านนายกเองก็เน้นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยนำโมเดลหนองบัวลำภูเนี่ยมาพิจารณาถึงการแก้ไขซึ่งก็มีมาตรการในเรื่องของอาวุธปืนยาเสพติดโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพื้นที่สีขาวครับจะมีมาตรการอะไรออกมาในลักษณะที่ประชาชนยอมรับนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนประชาชนน้อยที่สุดนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ประชาชนนายกนะฮะยังย้ำนะฮะว่าไม่ได้เน้นการจับได้กี่คดีครับแต่เน้นเรื่องการกวาดล้างแล้วก็ถ้าเน้นเรื่องจำนวนคดีเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมันไม่เป็นความจริงครับคือบริบทแต่ละพื้นที่นะฮะ
ครับ
ทั้งนี้นะครับให้เน้นการบูรณาการทำงานในพื้นที่ครับทำให้หมดไปอย่างยั่งยืนครับรวมไปถึงตัวของสารตั้งต้นของยาเสพติดเองครับและการออกใบอนุญาตปืนต้องมีการเซ็นรับรองจะต้องมีขั้นตอนที่ชัดเจนไม่ใช่ปล่อยให้มีปืนกันแล้วค่อยไปจับในกรณีที่ไม่มีใบพกพานะครับนายกอยากให้มีการแก้ปัญหาตั้งแต่แรกเลยนะครับ
นะตัดไฟต้องตัดตั้งแต่ต้นลม
ครับผม
นะถ้าจะทำลายยาเสพติดนะก็เอาตั้งแต่สารตั้งต้นไปเลย
อืม อืม
นะถึงปืนเองก็ตามนะก็เอาตั้งแต่ใบอนุญาตไปเลยคือ
อืม ก็
ใบอนุญาตพกพาปืนเนี่ยให้มันยากๆหน่อย
อืมยากแล้วก็ต้องมีการเขาเรียกว่ารีวิวกันบ่อยๆอาจจะ 5 ปี3
ถูกไหมฮะ ทุกปี นะ
ปีก็ต้องดูสุขภาพทั้งกายทั้งใจ
ครับ
ว่าสามารถที่จะยังสามารถมีสิทธิ์ในการครอบครองอาวุธปืนหรือไม่นะครับ
ครับ อ่า